นะครับรูปสุดท้ายนะครับเขาก็ไปได้หันท่านเจ้าวาดวัดหลวงคุณนะครับวันนี้เขาก็ได้หันท่านนั่งอยู่เป็นรูปสุดท้ายนะครับแล้วก็กราบสวัสดีท่านประธานนะครับท่านประธาน วันนี้เปิดมาในนามของตัวแทนของท่านประยุทธ์นะครับจันทร์โอชา ผมนั้นเรียนเชิญท่านประยุทธ์มาแล้วท่านประยุทธ์ติดภารกิจนักก็เลยขอเพื่อนะครับท่านผู้การทหารมาเป็นประธานของเราในวันนี้นะครับแล้วก็ท่านผู้ว่าแล้วก็มีท่านรัฐมนตรีเอ่อท่านที่เป็นรองรัฐมนตรีท่านปลัดอยู่นะครับท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับดรพินันท์แล้วก็ท่านมุสลิมนะครับนายกอบจ นะครับแล้วก็ท่านหัวหน้าศาล นะครับแล้วก็ท่านผู้การทหาร นะครับแล้วที่นั่งอยู่หลังท่านนะครับก็คือพ่อของ พระอาจารย์วอนะครับแล้วก็แม่ผมนะครับแล้วก็แอบคนหนึ่งนะครับที่นั่งอยู่ท่านก็คืออดีตท่านนายกอบจสารทิศนะครับแอบคนที่นั่งอยู่ท่านงามๆนั่นเป็นห้องกับเมียผู้ว่า <laughs> เมียผู้ว่านะครับดังนั้นวันนี้นะครับพี่น้องเลยถือว่าเป็นความสุขนะครับของเขานะครับที่เขาได้มาร่วมบุญกันในวันนี้เพราะว่าแผ่นดินไหวนั้นทำความเสียหายให้แก่จังหวัดเขา แล้วเขาก็พยายามในการจะฟื้นคือจังหวัดของเขานั้น มีความสุขขึ้นนั่นคือการทำพิธีสืบชะตานี่ก็มีพี่น้องนักข่าวมาเพียบนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องนักข่าวทุกคนนะครับวันนี้เขาจะมีข่าวออกไป นะครับทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับดังนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่ถือว่าเรียกขวัญกำลังใจของพี่น้องประชาชนชาวเชียงรายทั้งหมดโดยเขามีผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะครับได้มาร่วมกันเป็นประธานในวันนี้นะครับมีพระสงฆ์องค์เจ้าที่เขาเคารพนับถือได้มาร่วมกันในวันนี้วันนี้จึงเป็นบุญใหญ่ของพี่น้องเรานะครับชาวเชียงรายทั้งหมดกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้อย่างที่มันขาดตกบกพร่องวัดของคุณของมันกีดคนเป็นมานักเขามีที่อยู่ต้องขอกราบขอโทษท่านพี่น้องที่ต้องยืนห้องนะครับแล้วก็ลบอยู่ตั้งอื่นตั้งไก่ห้องนะครับต้องขอกราบขอขอบคุณทุกท่านและกราบขอโทษทุกท่านนะครับที่มาได้เข้ามานั่งในพิธีในวันนี้เพราะว่าเขาได้เซ็ตและจัดนะครับในสถานที่ที่คับแคบนี่คือพอดีนะครับดังนั้นขอโทษพี่น้องที่อยู่ทั้งทั้งนอกนะครับก็ถือว่าเขาได้ร่วมอยู่ในชายคาของพิธีอยู่แล้วนะครับว่าเราคุณของเขาเขาอยู่ที่ไหนก็ได้บุญหมดนะครับได้บุญหมดทุกท่านทุกคนนะครับกราบขอบคุณทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ
อันดับต่อไปนะครับจะได้ฟังพระคาถานะครับจากท่านววัชระเมธีนะครับ ตำแหน่งของท่านเนี่ยนะครับเราก็ไม่เคยได้เรียกสักทีเรียกท่านด้วยความรักว่าท่านวนะครับขอกราบนมัสการนะครับท่านววชิระเมธีครับ